สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีพระมาแบ่งปันกันสามองค์นะครับ มาฮะ องค์แรกนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อแกร่งหนึกนุ่มนะครับ สมนี่ลึกดีจังนะฮะ สมนี่ว้าวเข้าไปเลยนะแม่นะครับ เห็นไหมฮะ ม้วนเข้าไปเลยครับ ไม่ค่อยเจอนะแบบนี้นะครับ พระฟอร์มสวยดีนะฮะ แกร่งแต่ไม่ว่ามีความหนึกความนุ่มนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับผม ซุ้มลึกมากนะครับ คมนะ ฐานเถินคมเดิมๆนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ตัดแบบวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เห็นไหม ตัดแบบนี้นะครับ เนื้อจัดนะ อันนี้เป็นรอยบิ่นเก่านะครับ หัวมุมนี่นะ ด้านข้างสวยนะครับ เนื้อหนึกนะฮะ แกร่งแต่หนึกนุ่มนะครับ ชมด้านหลังนะครับผม นี่ ประมาณนี้ครับ องค์นี้เปิดแบ่งปัน สี่พันห้าร้อย นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ ฟอร์มสวยดีนะครับ ไม่มีซ่อมนะครับผม นี่ สี่พันห้าร้อย ทักมาคุยกันนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะนะครับผม พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์ที่สอง ทรงเจดีย์นะ ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับผม เนื้อหนึกดีนะฮะ นวลๆนะครับ เนื้อนวลๆดีนะฮะ นี่เม็ดนะ เม็ดขาวนะครับ ด้านข้างครับผม ถ้าไม่มีซ่อมนะครับ ข้างนะครับ หนากำลังดีนะครับผม หนึกนุ่มนะครับ ฟอร์มสวยดีนะครับ ชมด้านหลังนะครับผม นี่ฮะ ตุบตับดีครับผม เปิด สามพันห้าร้อย นะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆัง สามพันห้าร้อย บาทครับผม องค์สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เป็นอกครุฑเล็กนะครับ ที่เขาเรียกว่าพิมพ์ว่าวจุฬาโหดูหลังดิหลังสวยมากนะครับ นี่ อกครุฑเล็กว่าวจุฬานะครับพระจะขนาดเล็กย่อมมานิดหนึ่งนะครับ อกครุฑจะมีสามขนาดนะมีใหญ่มีกลางมีเล็กนะ เนื้อหนึกดีจังนะครับ เนี่ย อกครุฑเล็กว่าวจุฬานะครับผม นี่ด้านข้าง พระใช้มานะครับเนื้อเน่าดีนะนะครับผม นี่ตรงนี้บิ่นเก่านะครับนิดหนึ่งนะ ไม่ได้บิ่นนะกระเทาะนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี่ หลังเด็ดเลยตรงนี้นะหลังสวยนะฮะนะครับนี่ ความเก่าจะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าโดนสัมผัสมาด้านหลังนี่เหมือนเลี่ยมปิดหลังนะ หน้าก็จะ อีกแนวหนึ่งหลังเดิมนะครับนี่ พระเหมือนไม่มีคราบกรุนะครับอาจจะโดนเซาะหรือว่าไม่ลงกรุ นะครับ อกครุฑเล็กนะครับอกครุฑเล็กว่าวจุฬานะครับผมเปิด สามพันห้าร้อย นะฮะ ดูแลชอบทักมาคุยกันขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์เช่นเคยนะครับ ประมาณนี้ครับผมหมูหลังสวยมากตรงนี้นะนะครับ เห็นไหม ปึ๊กเลยนะ ทักมาขอรู้เพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมนะคุยกันทางไลน์นะนะครับ ฝากติดตามกันเช่นเคยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม